ก็มาสร้างความรำคาญด้วยการส่งข้อความต่อว่าออกทางอากาศเพื่อสร้างความแตกไปนำตัวเองและทำมาเซ็นใบหย่า นี่คือคำฝากที่อยากจะใช้
และ ขอสั่ง เอฟ ซี เรื่อง
เมืองไม่มายืนเป็นคนอื่นเอา
เมื่อ
เวรเลย ขอบคุณค่ะที่อยาก กูละถึงจริงๆเลขข้างที่หวยบอกที่น้อยบอกนะ
โอเคเนาะ
จ้า หวยก่อนกลับนะ น้อยบอก
เมื่อลูกหายไปรับชมกันเลย วันนี้ฉันทำอะไรกันดีอ่ะโอ้ยฉันปวดฉันออกไป ที่เกิดแบบได้รับ อุ้ยกระเป๋าฉันนอน เก็บ นี่ที่มันแบบฉันเยอะมาก ตอนนี้ก็คือ เราวันนี้นะเดี๋ยวนั่งกันกัน โซนนี้ตามมา ก่อนนี้ทุกคนจะเกิดเหตุแล้วแหละ โซนนี้เป็นโซนขนมฉันเองแม่ไม่ก็แบบเบื่อเบื่อก็ทำ ตรงนี้ ไม่มีคนอื่น อืมฉันต้องกินจริง ยำอร่อยไป ไปอ่าเรียกไปเล่นกับลูกดีกว่า ลูกเราอ่ะไม่นะลูกเราให้ทายว่าเป็น เป็นแบบเล่นโตเข้าไปแล้ว โอเคมาถึงแล้ว เอ้ยเดี๋ยวไปหาลูกดีกว่า นั่นละลูกทำอะไรกันอยู่เนี่ย น้องหมาลูกกับเขา คือลูกเล็กนั่นเองลูกว่าแม่จะฝากฝาก พี่เลี้ยง อืม แค่แม่เอ้ยไม่อยากตีไป ตุ๊กตาเป็นที่ ลูกคนเล็กทำไงดีเนี่ย มันเต็มแล้วสิไอ้มีคนรับใช้อีกไหมเนี่ย ให้หาคนรับใช้แป๊บนึงอ่ะนี่ไงคนรับใช้ไม่ใช่ไม่ใช่คนรับ รับใช้แบบมามาสักคนนั้น หยิบไปก่อนนอกแกว่าเบบีน่ารักน่ารัก ไม่ใช่อุ้มมาเบบีไปกัน ค่ะเจ้านาย เจ้า มานั่งทำไมอืมไม่ใช่แม่ค่ะทำแบบ อืม อืม อืมนั่นนาลองรักที่เจแนนเดี๋ยวตามตามไป นะเจแนนมาแล้วไปกันต่อ มาหน่อยมาแล้ว อืม อืม อ่ะ แวบไป นี่นี่นี่ก็ต้องเป็นไหนไปซื้อชุดได้ อืม มาแล้ว ลูกมาสิ อ่าอ่าคุณทำอะไรเหรอครับ คุณบอกลูกใช่ไหมครับลูกคุณชื่ออะไรครับ มีย่าอันลูกชื่อมีย่าน้องมีกี่คนครับสองคนค่ะ นะครับแต่เอาคนมาค่ะไปแล้ว นี่ครับแบกสดแหวกกันนะคะคุณก็มันดู แล้วโอ้บ๊ายบายนะคะ อืมฝากลูกฉันดีๆหน่อยนะคะต้อง ลูกฉันลูกฉันชอบเล่นกับผู้หญิงค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ อ่านี่เธอเราเป็นคนเราเล่นกันกันนะโอเคโอเคจ้ะ นี่มันน่าตกใจ นี่เรา ดูดูไหมได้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 ขายไปดูเหมือนกันอะไรอะขายของ ปะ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  ไว้เหลือ นี่ โอ้ยฉันกำลังทำใหม่ อืม มาแล้วอืมใครจะเป็นคนที่ขายอะไรดีคะ ลูกค้า ลูกค้าเอาอะไรดี จะไปข้างนอก ในชีวิตกันนะ รับจุดไหม ก็ดับไปเลย ล่ะ ไม่ใช่สีเหล็กสีเขียวใส่ น่าจะเป็น อักแหละ อืม สนามบิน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 
เราเลี้ยงลูกได้ไหมครับสามคน
นี่จะ นี่ไง
เลี้ยงลูกได้เลี้ยงหลานได้นะ คือเรื่องนี้เนี่ยทางฝั่งของชฎาพรเมียหลวงบอกว่า
ชุดทำงานอยู่สนามบิน
โอ้ยหนีมาคบกับเขาตั้งนานแล้วเหนียวเนี่ยตั้งแต่เขาคบมาสามปีที่ผ่านมานี่เอง
ไหน สิบสอง
ล่าสุดคุณผู้ชมครับเหมียวเหมียวออกมาแล้วนะครับ
ถึงแล้ว ว้าว ชุดไหนดีเนี่ยไหนจะผู้หญิงผู้ชายนี่ไงผู้หญิงชุดผู้หญิงนี่ รองเท้าสีฟ้า เลย โอ้ใส่ยังไม่ดีเลยเว้ยเอาบอกใส่แบบดีกว่า อาซื้อไอ้ นี้ค่ะ เอาซื้อเขาก่อนกันได้ อืมใส่ยากเลย ถึงกัน อือหือ อืมฉันใส่ชุดได้ไหมหนึ่งเสือจะมาเอา โอเคโอเค อืมมันเผยชุดไปไม่ได้นี่ ถึงจะทำงานเลยประมาณ นี้ใส่นาฬิกาหนูใส่นาฬิกา ใส่นาฬิกาด้วยเหรอ อืม เย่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  ไปกดตรงเสื้อผ้าไง ให้ทุกคนเราติดว่า น้ำก่อน ประเดี๋ยวน้อง ฉันไม่ใช่ โอ้ย อะไรหรอ นี่มันจะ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  จะจะถอดแหวนทำไมแหวนถอดไม่ได้ คุณลูกค้าใส่มันจะถอดไม่ได้ เนี่ยถอด พอดีพอนี้ก็อย่างเป็น เบลดิส มันแบบ ไม่จริง แต่ จะถอดทำไมอ่ะอีกคือหลังจาก อุ้ยคุณเรากดไม่ได้ เสื้อผ้ามันเล็กอ่ะ เสื้อผ้ามันเล็กเกินต้องใส่ชุดให้มันหนา ถ้ามันหนา ก็จะถอด อืม แหวน แหวนทุกคน เธอโทษแหวนเธอก็ถึงแหวนอ่ะ มันถอดแล้วมันแมน ถอดสวย พอแหวนติดช่างมัน หันไปแล้วนะคะ ขอเริ่มมานี่โอเคโอเคโอเค ใส่เข้า ถึงบอลแหละ ติ มาแล้วเก็บ ก็ลองเอาฉันเก็บไปที่ข้างใน ลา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  เลย ดูดูให้ฉันเองนะ ไปแล้วนี่ฉันจะสื่อหมุนเป็นจอมาฉันจะสื่อหมุนยังไง ต้องสวยสุดในงาน ฉันไม่ได้ไปบางแสน ฉันไม่ได้ไปบางแสน ไม่ต้องใส่ไปหรอกเราเป็นพนักงาน เดี๋ยวเขาก็ด่าแล้วก็แต่งตัวไม่แลกขนาดนี้แต่กระเป๋าใบนี้ โอเคไม่แหละเหมาะกับพนักงาน ของเราถือกระเป๋า เราเป็นพนักงานก็ต้องถือกระเป๋าอันนี้ไป ไม่เอาเรามีกระเป๋าอยู่แล้วนี่ เอาน้ำไปด้วย ถือน้ำไปกันโอเคไปทำงานดีกว่า
โอเคครับครับ ไปที่ฉะเชิงเทรา
อืม โอ้ฉันมาเยี่ยมงานแล้ว ฉันเป็นเจ้านายเองนะ <laughs> ฉันก็มีลูกน้องเจ้านายอยู่ก็ไว้วันเราทำงานดีปะที่ทำงานนานแหละ อืมจะจะจะไปจะลูกน้องคนคงก็ นี่ลูกน้อง ลูกน้องเธอคือเจ้านายออกไปฉันจะนั่งโอเคจ้าจะนั่งกระเดะ เป็นไรฉันใคร นั่ง ทำงาน แขกจะง่าย แบบแบบแบบ งานมาสั่งนะ
มีคนที่ก่อเหตุไว้
ถ้ามันก็นอน โอ้อารมณ์มัน
ที่บริเวณมาเชียร์มาช่วยเหลือคนเจ็บเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสองทุ่มห้าสิบแปดนาทีห้าพฤษภาคมจุดนี้คือถนนสาย สอ สี่
นี่นี่ทางค่ะ
ที่
ฉันอยากเล่นตรงนี้นี่ได้ไหมเนี่ย ว่า
รถนำคลิปนี้
ไม่ไม่ง่าย
แล้วระบุบอกว่า
อันนั้นก็แย่ กินไม่ได้
ตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
อารมณ์
พบว่าคนขับรถ
ไม่
ชื่อว่าร้อยตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์อายุห้าสิบสองปี
กินไม่ไม่ ก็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 อะไร
ร้อย หลังจากเกิดเหตุก็เดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนที่สภพ
แค่อยาก อยากกิน
ซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุ
กินง่าย กินเล็กๆไงหนูกินไม่ได้
นะฮะ
อืม นี่อย่าไปกัดนะ
แจ้งข้อหา
อือ อือ
แล้วประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้
อือ กิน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 อุ้ยผมมองได้แหละอะไรด้วยเด็กอ่ะเปิดแล้วเปิดได้แหละ
ของคุณครั้ง
ดูดูก็ทำเห็นได้
ขณะที่ทางด้านของพลตำรวจตรีเกรียงไกรอินซ้อนนะครับท่านเป็นผู้ว่าการ
แค่นี้เดียวค่ะ อืมเป็นไฟในมัน
ตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรา
ยังยังไม่เห็นแล้
ท่านก็ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะครับ
ว
ครับได้ออกคำสั่งครับให้กับกับร้อยตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์ผู้ก่อเหตุเนี่ย ติดตามและควบคุมด้วยสำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรา รวมทั้งสำนักงานปฏิบัติหน้าที่เดิมนะครับที่แล้วก็
โอ้ยก็จะเด็กแหละกลับบ้านกลับบ้านหาที่ฉันคือ
ก่อเหตุไปที่อภัยโทษคนเจ็บหลังจากคนเจ็บออกจากโรงพยาบาลได้เข้าร่วมก่อเหตุเจรจาพูดคุยเรื่องค่าเสียหายส่วน
แค่ จะ บ้าแล้วบ้า
ก็ต้องอยู่ระหว่างสอบสวน
ลูกก่อน
พยายามจะสอบไปสอบถามร้อยตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์นะคะร้อยตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การแจ้ง
ลูกกลับบ้าน
จากการสอบสวนศพนำคดีตามกฎหมายเบื้องต้นจะให้ข้อมูลดูแลไปทำความเข้าใจกับคนเจ็บแล้วก็สามีคนเจ็บ
อ่ากับก็มานี่ดีไหมเนี่ย ฉันเสียดายแก้วนะฉันต้องเอาแก้วนะอ่านี่ฉันจะซื้อหน่อย ทำไมอุ้มลูก จะมา ง่ายง่ายอะไร อืม
เมื่อวานเมื่อวานผมไปคุยกับไอ้คนเจ็บนะครับ คนเจ็บก็เป็นใคร คนเจ็บเหรอตอนนี้ ผมรู้ทีหลังว่าคือคน
<laughs> รักกับแบกับเบนกับเบนเบนกับแบ แล้วลูกจ้าเออโอ้จะได้ค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้ ปิดปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปิ๊งไอ้นั่นแต่แม่ ทำเองเลยได้ลองใช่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 ไม่สอน โอ้ยงอ ยาอย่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 ายิง ใช้ผ้าอ้อมอย่างเดียวแม่บอกเวลานอนอย่างเดียว เวลานอนไม่ให้ใส่ผ้าอ้อม อันนี้ สีผ้าอ้อมนี่ไง นอนไม่ให้ใส่ผ้าอ้อมอย่างเดียว กางเกงอันนี้จะก็เก็บไว้ใส่ เสื้อผ้าเสื้อผ้าเสื้อผ้า แล้วก็ใส่กางเกง อ่าเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าแบบนี้นี่ไง แกไปจิกเก๊กไปกับถอดเค้ก เฮ้ย โอเค อืมนั่นนั่นนั่น เปนอนเราอยู่ไหน นี่ไงเปนอนเรา อยู่นี่นี่เดี๋ยวเปิด นี่นะก็เอาจุกกาจ้านี่จุกกาจ้า จุกจุกเนี่ย เอาตัวนี้ตลอด อ่าอ่า อืมอืม บอกว่าเฮ้ย น้อยก็ จะ ถอด ถอดไว้ก็จะออก นานมาก ก็นำกดใจจังนี่ ก็จบยากอ่ะ ถอดกระเป๋า
อืมเห็นยังคะ
ฮะ
ว่าทีวีทิ้งไว้ให้ใคร ทีวีทิ้งไว้ให้ใครทีวีอ่ะปิดไว้ไป
ก็เปิด ไหน มันใช่ใช่ใช่ละ ใช่ อืม แล้วมาถอดรองเท้าอีกเนี่ย อีที่ฉันยังลำบากที่สุด ไรกดไม่ออก ก็อย่างนี้เนี่ยก็ยังไง ถ้าคนเรากดตรงนี้ไม่ได้ไอ้ตรงนี้ไปเสื้อผ้าไปกินแล้วก็ ให้รองเท้าฉัน รองเท้า จะใส่ รองเท้าน้องบัตเตอร์แมน ใช่ไม่ใช่ แล้วก็ได้ก็ได้หาน้อง ไม่แค่ จะถอดออก ชุดแบบนั้นไปอาบน้ำดีกว่า ลาลาลา ลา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  นี่ไงไปเขียนแบบนั้นฉันเอง อย่างนี้ก็ยกเล่นต้องจิก ฉันก็ซักไว้อย่างนี้ ฉันจะมาซักแล้วจะต้องหาอีใส่ก่อนไม่ให้ซักก็ได้ อ่าแม่พี่ฟินสุด ถูตูถูตู ไม่เอาเอาเอาตกปูมากกว่าตกปูสวยกู สวยดี อาบน้ำเสร็จสักที โอ้อาบน้ำเสร็จแล้ว ไม่เช็ดเช็ดไปเช็ดตัวก่อน โอเค เสร็จแล้ว ใส่ชุดนอนกับชุดนอนก็ชุดเก่านั่นเอง นี่ไงเองเดียวคือชุดนอนฉันเอง ดึกแล้วนอนก่อนไม่กินข้าวเที่ยง กิน ของกินอันนี้ก่อนจะนอน นี่ นั่นแหละไป กาแช่ผักแช่ อืม ให้เริ่มเลยคนนั้นยืมไปกับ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  นี่ลืมลูกคนนึงทำไงดี เขาปิดบ้านอีกแล้วมันบ้านเรา มันบ้านเราที่เราเคยอยู่ไม่เอาไม่เอา ไม่ไงไม่สติเจอไปกับฝัน แม่ไม่ไม่อยู่อ๋อไม่ไม่เป็นอยู่ไปเสีย ครับ เจ๊หา ไม่ชอบปีนหนูอ่ะอืมงั้นเอาหกไปขอโทษ อืม มันนอนใช่ไหมถึงช็อตแต่ไม่เป็นอะไรช็อตแน่นอน ใส่อันนี้ก่อน แล้วก็กด อ่ะ แล้วไม่รู้จะสึกไหมเนี่ยก็อยาก นอนดีกว่า ทำไมนอนไม่ได้ไม่ไก่ นอนกันหมดแล้วหน่อยค่ะแล้วปิดไฟก่อน ไปปิดไฟหมดแล้ว อยู่ อยู่ต้องปิดไฟ ห้องนอนหลับเปิดไปเดินไปไกลเลยนะ โอเค นั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊งกุ๊กกิ๊งเพื่อได้พลาดคลิปใหม่แล้วนะคะ บ๊ายบาย